โหเฮ้ยพอดี สุดจริง เฮ้ยมาร้านนี้ขอแนะนำนะฮะ ยำปูม้าต้องสั่ง ดูความนัวของน้ำเขา สุดๆมากลุยฮะ
เหงื่อคุณ ไหลใครย้อยแล้วนะคะ
อร่อยเลย โอ้โห มาร้านนี้แนะนำยำปูม้านะฮะดูดิความใส
ปูม้าวันนี้สดมาก
ลุยครับ
สดใสที่แท้ทรูเลย คุณหลายอื้อหือมากนะคะ
เป็นวุ้นเลย สุดยอดมาก
อันนี้คือ
ใช่ฮะยำมาม่ายำมาม่ากุ้งสด ยำมาม่านะฮะ
เส้นยาวมาก
ลุยฮะ
ส้มตำยายดานะฮะอีกหนึ่งร้านเด็ดของที่นี่นะครับ ร้านนี้คือมีตำยำเพียบเน้นๆเต็มๆไป เดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าครับ นี่นะฮะไก่ย่างโอ้โหสะโพกสะโพก เดือดเดือดปุ๊บปะปุ๊บปะ ตำป่ากุ้งสดนะฮะเริ่มต้นด้วยพริกนะครับ อมฤตน้ำอมฤตน้ำอมฤตฮะขาดไม่ได้นะครับ จะบอกว่าหอมเลยอ่ะโอ้ ความนัวที่แท้ทรู ตำทะเลรวมนะครับ น่ากินมาก
มาค่ะ
ยำทะเลรวมนะฮะใส่ทุกอย่างไปหมูยอก็มาหอยแครงก็มีกุ้งก็มีนะฮะอันนี้
ปรูด้วยนะคะ
โอ้โห นี่อันนี้เขาลวกให้เราได้นะฮะ
ก็คือสั่งเป็นดิบหรือว่าสุก
ดิบหรือสุกก็ได้
แล้วแต่
ใช่แล้วเอามากินนี่ก่อนเลยง่ายๆอันนี้
ปลาร้า
นี่ฮะปลาร้านัวมากร้านนี้มีจุ้งกับหมูยอนะครับลุยฮะ
เผ็ดบ้าบอเมื่อดีชิมไปแล้วบ้าจริง
โคตรนัว โอ้ นี่มีหอยแครงหมูยอและจุ้งนะฮะคำนี้มา ลุยฮะ
ตำทะเลนี่คือทะเลแน่นๆเลยนะ เส้นมะละกอมีเล็กน้อยที่เหลือเป็นคือเป็นทะเลหมดเลย
เน้นตำหมดเลย ใช่ และอันนี้ ตำป่ากุ้งสดครับ นี่ใส่หอยเชอรี่ด้วย
อ๋อตำป่ามันก็จะมีหน่อไม้มีขนมจีน
ใช่ใช่ นี่ตำป่ากุ้งสดนะฮะ
มา
มาเรา
กินแต่เส้นไปก่อน
ฟาดเส้นกับกุ้งสดกันเลย มาลุยครับ ร้านนี้รสชาตินัวมากกลมกล่อมแซ่บจริง หยด นี่ หน่อไม้กับหอยเชอรี่ฮะ ลุยครับ โอ้โห
เยี่ยมกู๊ด
ปลาร้ากุ้งสด ลุยครับ
เคี้ยวละเอียดละเอียดนะคะคุณ
อร่อย น้ำปลาร้านัวมาก นี่ น้ำปลาร้านะ
แคบหมูนะจ๊ะ
แคบหมูน้ำปลาร้าอย่างนี้ โอ้โห กรอบๆลุยครับ เข้ามาก นี่ไก่ย่างนะฮะ
อ๋อน้ำปลาร้าด้วยเหรอ
น้ำปลาร้าราดด้วยไก่ย่าง ไก่หอมๆเมื่อกี้ ลุยครับ โอ้โห ไก่ดีมาก
เป็นร้านเล็กๆนะคะในจังหวัดอุดรธานี
ใช่
ที่นั่งไม่เยอะนะ ส่วนใหญ่เขาสั่ง Delivery กัน
แต่รสชาตินี้ ล้ำลึกมาก
มาอีกหนึ่งนะคะ
ยำปูม้านะฮะอันนี้
แต่อันนี้เป็นแบบ ไม่สุกมันเมื่อกี้มันสุก
ใช่ใช่ใช่ดูความใสของปู โอ้โหราดน้ำไปอย่างนี้มา เฮ้ยร้านนี้ฝีมือดีมากลุยฮะ
แต่จะบอกว่าร้านนี้รสจัดนะจ๊ะ จัดจริงจังอะไรจริงๆ
โคตรอร่อยเลย ปูดีมาก
ค่ะเราก็จะได้ยินเสียงตำกันไม่หยุดนะคะ
ใช่ฮะนี่
แค่ ของเราก็ สี่จาน รสชาติตำเขาคือแซ่บเวอร์
ร้านนี้ ตำก็แซ่บยำก็นัว
เมื่อกี้โอป้าบอกว่ากุ้งสดไม่สดนะคะนี่กุ้งลวกแล้ว
เออผิดแบบว่า
ไม่เป็นไรค่ะ
กุ้งครับลุยครับ
ดิฉันแก้ให้คุณได้ คุณต้องเหลือเส้นบะหมี่กึ่งให้พอดีสักนิดนึง
ได้ครับมา ลุยครับ
ได้ค่ะแต่สูตรเขาไปหมดแล้วนะคะตอนนี้
อร่อยมาก
ส้มตำยายดานะคะอุดรธานีใครแวะมาลองได้แต่ว่าจะบอกว่าที่นั่งน้อยนิดนึงในร้านนั่งได้2คน คือเรานั่นเอง
จริง
ข้างหน้าร้านนั่งอีกหน่อยนึง
มาตำได้ไม่ผิดหวังครับร้านนี้ทั้งตำทั้งยำโคตรอร่อยสุดยอดครับ
สั่งเดลิเวอรี่ได้จ้ะ
เฉียบเด็ดจริง